ครับสวัสดีครับวันนี้นะครับหนุน Channel จะมารีวิวเหรียญ10 บาทนะครับ สองสีนะครับปีพุทธศักราช 2548 นะครับ วัดอารุณวนารามนะครับ ครับ เดี๋ยวเรามาดูลักษณะของเหรียญกันนะครับ ครับ เหรียญกษัตริย์นะครับโลหะสองสีนะครับสีขาวและสีทองนะครับราคา10 บาทนะครับตรงกลางเหรียญไม่มีรูนะครับ วงขอบนอกนะครับมีเฟืองหยักสลับเรียบนะครับขออนุญาตนะครับเรื่องของเฟืองหยักสลับเรียบนะครับ ก็อยากให้พี่น้องๆได้ชมกันนะครับก็เป็นในลักษณะนี้นะครับ เฟืองจักรสลับเรียบนะครับ ครับ ในลักษณะของนะครับเส้นผ่าจุดศูนย์กลางนะครับ26 มิลลิเมตรนะครับ ครับก็มาดูในเรื่องของลวดลายของเหรียญสักนิดนึงนะครับ เพื่อให้เราได้รับรู้รับทราบว่าลวดลายเป็นในลักษณะไหนนะครับครับด้านหน้านะครับตรง กลางนะครับเหรียญมี พระบรมรูปนะครับพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชนะครับพินพระพักตร์ทางเบื้องขวานะครับ ทรง เครื่องนะครับบรมขัตติยราชนะครับผู้ที่ตาพรนะครับสลองพระองค์คลุยนะครับ ภายในวง ขอบเหรียญด้านขวานะครับมีข้อความบอกว่านะครับภูมิพลอดุลยเดชนะครับด้านซ้ายนะครับ มีข้อความว่ารัชกาลที่9นะครับ ครับก็มาดูด้านหลังกันสักนิดหนึ่งนะครับขออนุญาตนะครับเปลี่ยนด้านนะครับ ครับมาดูด้านหลังกันนะครับ ครับนี่ครับที่บอกว่าปีพ.ศ. 2548 นะครับของเหรียญ10 บาทนะครับก็ เป็นบางครั้งบางคราวที่เราจะ พบเจอนะครับไม่ใช่ว่าจะเจอกันง่ายๆนะครับถ้าไม่สังเกตกันจริงๆนะครับ ครับ ก็มาดูนะครับด้านหลังนะครับ ด้านหลังนะครับ ตรงกลางเหรียญนะครับมี รูปพระปรางนะครับ วัดอรุณวนารามนะครับ ภายในวงเหรียญนะครับเบื้องบน มีอักขระเบียดนะครับซึ่งมีข้อความหมายบอกว่าราคา10 บาทไทยนะครับ เบื้องล่าง มีเลขบอกราคาว่า10 บาทไทยและ10 บาทอาราบิกนะครับโดยมี ข้อความบอกว่าบาทขั้นระหว่าง เลขบอกราคาดังกล่าวนะครับ ด้านขวามีข้อความ ว่าประเทศไทยนะครับด้านซ้ายนะครับ มีปีพุทธศักราชที่จัดทำเหรียญนะครับปีพ.ศ. 2548 นะครับ วันที่ประกาศใช้นะครับเรามาดูวันที่ประกาศใช้กันนะครับเป็นวันที่13 กันยายนปีพ.ศ. 2531 นะครับ จำนวนการผลิตนะครับ ของเหรียญ10 บาทปีพ.ศ. นี้นะครับปีพ.ศ. 2548 นี้นะครับ จำนวนการผลิต ที่11 ล้านนะครับ491,000 เหรียญนะครับอันนี้คือเหรียญ10 บาทปีพ.ศ. 2500 นะครับ48 นะครับเดี๋ยวเรามาดูลวดลายนะครับของเหรียญและก็น้ำหนักนะครับว่าจะอยู่ที่ราคาเท่าไหร่นะครับเพราะว่า เรามา รีวิวเหรียญวันนี้นะครับ หรือว่าหนุน Channel มารีวิวเหรียญให้พี่ๆน้องๆได้รับชมวันนี้ก็ พยายาม หามานะครับ ก็ไปซื้อของหรือว่าไปกดน้ำดื่มนะครับ หรือว่าตู้หยอดเหรียญกันนะครับ ก็พยายามไปหา เหรียญที่ เก่าๆหรือว่าปีพศที่มัน พอหาได้กันนะครับนำมารีวิวแล้วก็ราคาจะอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ ครับเพื่อให้พี่ๆน้องๆนะครับ ได้เก็บสะสมเอาไว้นะครับ ก็ถ้าพี่ๆน้องๆได้ดูข่าวนะครับ เรื่องของโควิดนะครับ ก็ค่อนข้างที่จะลดลงมามากแล้วนะครับ ผมก็มองเห็นว่า มันก็เป็นสิ่งที่ดีที่เราจะ เก็บสะสมเหรียญเพื่อรอวันฟ้าสางนะครับ หรือว่าท้องฟ้าใสเราจะได้มาพบหากันนะครับว่า การค้าขายเหรียญกันนะครับ ว่าเราจะ มีการซื้อขายกันในตอนนั้นนะครับ ครับก็มาดูกันนะครับว่าราคา ของเหรียญนะครับ จะอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ ราคาของเหรียญนะครับ 10 บาท นะครับ ราคาก็อยู่ที่ตามเพจต่างๆนะครับ หรือว่าตามเว็บไซต์หรือว่าตาม หนังสือกษาไทยก็จะอยู่ที่ 80 บาทนะครับ น้ำหนักก็อยู่ที่ 8.5 กรัมนะครับ ครับก็ เหรียญ10 บาทนี้นะครับ ที่หนุน Channel นำมารีวิวให้ พี่ๆน้องๆได้ชมกันก็ได้มีข้อมูลให้พี่ๆน้องๆไปแล้วก็ฝากกดกระดิ่งหรือฝากกดติดตามกันหนุน Channel ด้วยนะครับ สวัสดีครับ